10 เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับอาสตาน้องชายแท้ๆของอุลตร้าแมนลีโอแฮ่เลโอต่างหากล่ะ 1. อาสตาเป็นอุลตร้าแมนพระรองตัวแรกที่รู้จักกันดี ในนามของน้องชายแท้ๆของอุลตร้าแมนเลโอ และอาสตายังเป็นพระรองคนแรกที่ปรากฏตัวในซีรีส์อุลตร้าแมนอีกด้วยนะครับ 2. แต่เดิมซีรีส์อุลตร้าแมนเลโอที่จริงแล้วอาสตาเป็นที่รู้จักในนามของน้องชายของเลโอ แต่ต่อมาก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นฝาแฝดที่หน้าตาเหมือนกันอย่างหาที่สุดไม่ได้ โดยเลโอเป็นแฝดผู้พี่ ส่วนอาสตาเป็นแฝดผู้น้องครับ 3. อาสตาถ้าแปลเป็นภาษาละตินจะมีความหมายว่าดาว 4. เขาบนหัวที่แตกต่างกันระหว่างอาสตาและเลโอ เอ๊ะ เป็นฝาแฝดกันและทำไมเขาถึงไม่เหมือนกันล่ะ เรื่องเล่าจากเลโอครับ เมื่อก่อนนั้นเอเลี่ยนแมกมามาโจมตีดาว L77 ครับ ซึ่งเลโอเองก็ช่วยน้องชายของเขาไว้ไม่ได้ แต่ที่ไหนได้น้องชายของเขายังไม่ตายครับ อาสตาได้รับอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุครั้งนั้น จนเขาของเขาหักอีท่าไหนไม่รู้แต่ว่าเท่ากันแบบนี้ หลายคนคงสงสัยครับว่าเขาของอุลตร้าแมนนั้นทำไมมันหักง่ายจังเลยอะพี่ ที่จริงแล้วถ้าเกิดว่าเราดูในตอนที่ 50 แค่โดนทุบนิดหน่อย ก็เกิดรอยที่เขาทันทีเลยครับ แปลว่าเผ่าพันธุ์นี้น่าจะขาดแคลเซียมไปแน่แท้ จากนั้นอาสตาเขาก็ถูกมนุษย์ดาวแมกมาใส่โซ่ตัวที่มีชื่อว่าแม็กมาตินเชนเอาไว้ที่ขาข้างซ้าย ซึ่งแม้แต่อุลตร้าแมนคิงก็ยังไม่สามารถถอดโซ่ตรวนนี้ได้เลยล่ะครับ 5 ผู้ช่วยชีวิตของอาสตาแผนเดิมจะให้อุลตร้าแมนเคนหมวย หรือเจ้าพ่ออุลตร้ามาช่วยแต่ความคิดนี้ก็ถูกยกเลิกไปในวินาทีสุดท้าย และสร้างอุลตร้าแมนคนใหม่อย่างอุลตร้าแมนคิงจวยมาช่วยก็เท่ากับว่าซีรีส์อุลตร้าแมนเลโอนั้น มีอุลตร้าแมนที่ถูกสร้างมาใหม่ถึง 3 ตัวด้วยกันครับ อย่างเลโออาสตาและคิงจวย 6 เดิมทีทีมงานตั้งใจให้อาสตาปรากฏตัวในอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟเลเจนด์ไกเดนอุลตร้าแมนซีโร่ versus ดาร์กรอบซีโร่แต่ความคิดนี้ก็ถูกยกเลิกไปในวินาทีสุดท้าย ที่จริงอาสตานั้นถูกวางบทให้ปรากฏตัวในอุลตร้าแมนซาก้าในตอน special โดยการให้สู้กับไทแลนด์โดยจะมีเซเว่นเลโออาสตาลุมกัน แต่ความคิดนี้ก็ถูกยกเลิกไปในวินาทีสุดท้าย โดยให้เลโอเขาสู้ตัวเดียวดีกว่า มาเยอะแล้วมันรก 7 เสียงคำรามของอาสตาอย่างไรก็ตามเสียงคำรามในเกม Ultraman Fighting Evolution 3 จะเป็นเวอร์ชั่นเสียงสูงครับ 8 ปัจจุบันอาสตาเป็นเด็กรับใช้หรือเด็กใต้ตีนหรือว่าเด็กใต้ฝุ่นพระบาท หรือขี้ข้าคอยรับใช้อุลตร้าแมนคิงอยู่ที่ดาวคิงเหมือนกับพี่ชายของเขา เขาสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำแม้ใจจะไม่อยากทำก็ตามครับ 9 นักแสดงที่สวมชุดอาสตาอย่างคุณคินิจิ คุซุมินั้น เป็น suit actor ให้กับฮีโร่หลายตัวอย่างเช่น Red Man Mirror Man ซอนไฟเตอร์เป็นต้นครับ 10 กิจวัตรประจำวันของอาสตาและเลโอคือการตบตีต่อยกันเอง แต่ส่วนใหญ่อาสตาจะโดนซ้อมโดยกระทืบมากกว่านะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ ช่วยกดหน่อยละกันครับ